In this night of starry sky, my baby told me with a sigh.
Morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็กำลังจะ มากินเป้าหลัวเฟิ่นกันนะคะ เป็นขนมจีนไหหลำแบบแห้งที่อยากกินมานาน มาทริปนี้ก็ยังไม่ได้กินเลยเนาะที่นี่จะเป็นตลาดเช้า ปกติมันจะมีของขายเยอะแต่ว่าวันเสาร์หรือเปล่าก็เลยไม่ค่อยมีของขายเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ตลาดตอนเช้า
มาถึงร้านนะคะเราก็ไปสั่งกับอาอีตรงหน้าร้านแบบนี้นะคะ จะบอกว่าร้านตลาดบ้านๆของคนจีนอะเขาชอบทำรสชาติจืดอะฉันไม่เข้าใจรู้สึกว่าที่เมืองไทยทำอร่อยกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อาจจะมีร้านที่อร่อยก็ได้ ใครที่เจอก็สามารถแชร์กันมาได้นะคะ
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเรากำลังไป Hainan Museum กันนะคะ โดยพี่น้องของเราเอง
Eh. <laughs> Go, let's go.
Okay, thank you for take me to over there.
Let's go. Go. Yes. Go to Hainan Museum and Hainan Library. It is a free service for Hainanese.
Ah, okay. But our foreigner, you should pay to go inside, right? <laughs>
Yes.
Okay.
Oh, many. 这个送
โกงสาวโล
咩？
โกงสาวโล
公爱米咧，我带公爱米。
โกงก็เงาก็เงาดูพี่โกงกับมี่อ่ะ
OK，我带公爱米来不掉。
อ้าวโอเค <laughs> โอเค
<laughs>
He's forgets the word to say อ่ะฮะ
呃
โอเคนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศท้องถนนให้ดู ตอนนี้เป็นเวลาใกล้ๆจะ 11 โมงแล้วนะคะทุกคน Yeah.
The weather is getting warm.
ฮะ
The weather is getting warm.
Yeah.
Yeah, it's very comfortable.
Yes.
So we
So it's not that cold, right?
Yes,
อ่า
no rain,
อ่าฮะ Oh.
no sunny. <laughs>
No rain, no sunny, no money. <laughs> แถวคือยาวมากเวอร์ ซื้อตั๋วตรงนี้นะคะทุกคน
对，他老外，你看半夜那个什么。
เข้าฟรีค่ะ เข้ามาแล้วนะคะทุกคนมันจะมีจุดที่เขาให้เช็ค security ตรงนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูแล้วนะคะ ไม่เสียตังค์นะคะ แค่ยื่นพาสปอร์ตแล้วก็ลงทะเบียน คือก็แอบตรวจเข้มอยู่นิดนึง นี่นะคะทุกคนเข้ามาข้างในคือแอร์เย็นสบาย แล้วก็เขาจัดได้แบบอลังการดี จีโกย It's time to explain me.
โซนนี้จะเป็นพวกเครื่องมือเครื่องใช้โบราณนะคะ
วิธีการทำเกลือนะคะทุกคน
จากที่เดินเดินดูมาในไหหนาน Museum อะฉันมีความรู้สึกคิดว่าคนไหหนานอะมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่คล้ายๆคน Southeast Asia อยู่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าเมืองมันเป็นเกาะใช่ไหม แล้วมันตั้งอยู่ริมน้ำ ติดทะเลอะไรแบบเนี้ยก็เลยทำให้แบบมีวัฒนธรรม บางส่วนที่แบบว่าคล้ายๆกันหรือว่าแบบร่วมกัน แล้วก็ประกอบกับว่าสมัยก่อนอะประเทศจีนอะยากจนแล้วก็แบบล้าหลังมากก็เลยทำให้แบบว่าคนจีน หรือว่าคนไหหนานบางส่วนอะเขาก็แบบว่าอพยพมาที่ไทยสิงคโปร์มาเลเซียอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอา วัฒนธรรมมาแบบกลับไปที่จีนด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีการผสมผสานกัน อันนี้จากที่แบบว่าฉันสังเกตแล้วก็อ่านป้ายนิดนึงด้วยนะจะบอกว่าที่เนี่ยเขาอะทำดีมากมีภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีแบบป้ายภาษาอังกฤษอาจจะไม่ละเอียดมากแต่ว่าแบบเซอร์ไพรส์ว่าเฮ้ยมีแบบประวัติศาสตร์แบบเขียนแบบแปลเป็นเกาหลีญี่ปุ่นให้ด้วยอะทั้งที่แบบว่า แกก็รู้ว่าสามชาตินี้ชอบตีกันใช่ไหมอ่ะเข้าเรื่องนะคะ คือจะบอกว่าเขาทำแบบละเอียดทำสวย แล้วก็ข้างในแบบแอร์เย็นมากอะทุกคนแบบมันมีอะไรให้ดูเยอะมากแบบว่าประวัติศาสตร์ แบบ ภูมิศาสตร์แบบอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนคนแก่เลยอะคือชอบถ่ายอะไรถ้วยชามมากงงตัวเอง อลังการมากแต่กูฟังไม่ออกค่ะภาษาจีน
ที่นี่เขาทำถึงจริงๆนะ ในเรื่องของการจัดแบ่งโซนให้เป็นแบบระเบียบเรียบร้อย แล้วก็การวางการจัดแสดงของเขาอะมันดีมาก
แกดูการแกะสลักไม้ของคนจีน detail สวยมาก โคตรสวย ขี้เกียจอ่านประวัติแล้ว ตอนนี้คือ เน้นดูอย่างเดียว
ขอแนะนำเพิ่มสำหรับใครที่อยากเข้ามาดูใน museum ให้สนุกมากขึ้น หรือว่าอยากจะรู้ประวัติศาสตร์เพิ่มเนี่ย เราคิดว่าการมากับทัวร์หรือว่าการซื้อทัวร์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะ เพราะว่ามันจะได้มีไกด์ บรรยายให้ความรู้ในเรื่องที่เราไม่รู้จริง ๆ แล้วมันจะทำให้การเดินเที่ยวของเราอะมันสนุกมากยิ่งขึ้นสำหรับที่นี่จะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นยกเว้นวันจันทร์นะคะ
คนตอนนี้เรากำลังจะมาดูของฝากในไหหนาน Museum นะคะ ก็มันจะอยู่ทางฝั่งขวามือเดินตรงจากทางเข้าใช่ไหมทาง มันจะอยู่ขวามือเราก็เดินตรงเข้ามาก็จะเจอร้านที่จะมีขายของฝาก แล้วก็มีพวกขายคาเฟ่ มีคาเฟ่ขายเครื่องดื่ม
ที่นี่ของฝากส่วนใหญ่จะเป็นพวกสมุดภาพพิมพ์ลาย ที่ติดตู้เย็น ถุงผ้า พวงกุญแจ แล้วก็อัญมณีเครื่องประดับค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงห้างแล้ว เนื่องจากว่าไหหนาน Museum พี่ฉันดูเบื่อๆแล้วฉันก็แบบ มันไม่ค่อยมีอะไรดูก็เลยกะจะมาเดินห้างแทนนะคะ เพราะว่าอากาศข้างนอกมันก็เริ่มร้อนแล้ว แล้วก็จะมาซื้อของที่ซูเปอร์แล้วก็แบบหาอะไรกินเล่นนิดหน่อย แล้วก็ รอเวลากินข้าวกลางวันนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ห้องสมุดไหหนานนะคะ ทุกคนกำลังจะเข้าไปค่ะ ไม่รู้จะไปไหนตอนนี้ จินจัวละ ร้อนมากเลยค่ะทุกคนมากับพี่โก้
เฮ้ย very hot.
<laughs> เมื่อกี้ไปอะ
Very hot, yeah.
ร้อนมาก สุดยอดเลยทุกคนมี4ชั้น คือ มีหลายหมวดมากแกดู มี learning space แบบนี้ให้ด้วยนะคะ ใช้คอมพิวเตอร์ได้เลย ตอนนี้เรามาอยู่ชั้น 4 แล้วนะคะทุกคน พูดเสียงดังไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ในห้องสมุด หนังสือเยอะมาก แกดู เดี๋ยวให้ดู หนังสือจะเก่าไหม ยืมหนังสือได้นะคะ แกเด็กจีนโคตรขยันอะ วันเสาร์ก็ยังมาอ่านหนังสือสุดยอดมาก ภาพแบบนี้ จะเห็นได้ในประเทศไทยหรือไม่ มีบริการให้ยืมหนังสือออนไลน์นะคะ แกดูดิเขาขยันอ่านกันมากอะ อ่านหนังสือกันโคตรโหด แก จดเลคเชอร์กันแบบ โหดมาก อันนี้ น่าจะจองที่ไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่น แกดูเด็กจีนอีดอกเรียนโหดมาก ไปที่ไหนก็มีแต่คนอ่านหนังสือนะคะ เด็กจีนแม่งโคตรขยันอะ เรียนตลอดเวลา แกดูนี่ขนาดพักกลางวันยังมีคนมาอ่านหนังสือ
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับห้องสมุดประชาชนของจีนที่ทั้งใหญ่แล้วก็มีคนมาใช้บริการเยอะไม่เว้นแม้กระทั่งวันหยุด หนังสือเล่มนี้การจัดวาง layout น่ารักมาก
ขายของที่ระลึก อีกที่หนึ่งนะคะ ห้องสมุด
ส่วนตัวฉันคิดว่าของขายที่นี่เก๋กว่าที่ Haikou Museum ของที่นี่มันจะเป็นพวกเครื่องเขียน ตาปั๊ม เครื่องถ้วยชาม สังคโลที่มันแบบลายสวยๆ ลายเก๋ๆพรีเมียมอะไรแบบนี้เธอ ที่นี่เปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งนะ ยกเว้นวันศุกร์ที่เปิดถึงเที่ยงค่ะ จากนั้นก็แว้นมอไซค์กลับมากินข้าวบ้านนะคะน้าเราทำเองอร่อยดี
คนเล่นกับน้องแถวบ้านแถวแฟลตนะคะ เด็กๆบ๊ายบายมาชื่อโอเคเราก็สุดท้ายเอ้ย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย 真的可爱啊บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเอ้ยน่ารักอะแกตอนนี้นะคะกินข้าวกลางวันเสร็จพักผ่อนประมาณชั่วโมงหนึ่งเราก็กำลังจะ กับลูกพี่ลูกน้องอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เขานัดจะไปเที่ยวด้วยกันเนาะ แล้วก็ที่เขามีหลานนะคะ ก็จะใช้เวลาจากบ้านค่อนข้างนานหน่อยไม่ได้มีหลานอีกมีลูกเขาก็จะพาน้องมาด้วยนะคะ เราก็จะไปเที่ยวกับหลานด้วย แล้วก็พี่สะใภ้แล้วก็กับ พี่ลูกพี่ลูกน้องผู้ชายนะคะ โอเคค่ะ
ตอนนี้เรากำลังรอลูกพี่ลูกน้องขับรถมารับที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหน้าห้างแถวบ้านนะคะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลานค่ะ แล้วก็พี่สะใภ้นะคะทุกคน แกโซนน้องขี้อายนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาที่หัวชานโข Geopark Volcanic อะไร something เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ ทุกคนก็คือเหลือเวลา1 ชั่วโมงที่นี่ก็จะปิดแล้ว เพราะว่าเรามาช้านะคะ เราต้องรอหลานนอนกลางวัน แล้วก็ตื่นแล้วก็ให้แบบลูกพี่ลูกน้องเขาขับพามาแบบ มาเที่ยวด้วยกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ลูกพี่ลูกน้องฉันแล้วก็หลานเขาจะไม่เข้านะคะ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมแบบปีนผาเนาะแล้วแบบว่าจะให้น้องไปเล่นตรงสนามเด็กเล่นตรงนั้นนะคะ ก็คือ ฉันซื้อตั๋วเข้ามาคนเดียว โอเคค่ะ ไปจุดไหนดีทุกคนมีเวลาแค่1 ชั่วโมง โอเค ไปแล้ว let's go.
สำหรับค่าเข้าจะอยู่ที่ประมาณคนละ 60 หยวน หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 300 บาทค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลย จุดเด่นไฮไลท์เลยก็คือเราจะมาเดินดูภูเขาไฟระเบิดที่มันดับลงไปแล้วนะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวอันเนี้ยได้ระดับ 4A ของจีนเลย แล้วก็ได้รับการรับรองจากยูเนสโกนะคะว่าเป็นมรดกโลก
อันนี้คือมาแบบปีนเขาของจริง เฮ้ยเดินขึ้นบันไดแค่นี้กูหอบแล้วอะทุกคน แค่ดูนะ กลับไทยหนูจะออกกำลังกาย คุณคิดว่าเรื่องนี้พูดเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เหนื่อยอะทุกคน แต่ชอบมากเขียวแบบเขียวแบบที่ฉันใฝ่ฝัน อุ้ยแกดูวิวตรงนั้นสวยมาก เห็นไหม ไม่เห็นนะคะ ข้างหลังมันเป็นวิวแบบตึกในไหโขแล้วก็แบบเห็นทะเล คือเลิศมาก แกดู โห คือใหญ่มากกว้างมากที่นี่คือ ต้องเดินกี่ชั่วโมงถึงจะหมดวะเนี่ย ดีที่มีต้นไม้บัง ถ้าไม่ทำต้นไม้บังนะ คือสั่นอะพูดเลย แกมันสูงมันแบบ โอ้ยร้อนมากทุกคนอากาศแม่งร้อนเหมือนไทยละ ที่นี่แบบ ร้อนอ่ะ ยังไปไม่ถึงยอดเลย เหนื่อย เขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดในไหโขนะคะทุกคน ในที่สุดฉันก็ได้มาเห็นเมืองทั้งเมืองแล้ว ขอรีวิวสำหรับนักปีนเขามือใหม่นะคะ ก็คือที่จริงเขาค่อนข้างแบบอำนวยความสะดวกเยอะมาก เด็กเล็ก ๆ ก็สามารถปีนขึ้นมาได้นะคะ เขาทำทางแบบ สำหรับคนที่กลัวความสูงอะไรเงี้ย เป็นมือใหม่ที่ถ้าจะมาปีนผาเพื่อดูภูเขาไฟที่ดับไปแล้วนะคะ ก็ขอแนะนำเป็นที่นี่ค่ะ ฉันลงได้ฉันทำได้ใช่ไหมลงได้แหละมึงเด็กๆยังลงได้เลยมึง เหนื่อยมากทุกคนเหมือนแบบ เหมือนไปยิมอะ ปีนเขาขึ้นเขาลงเขาคือทางคือมันชันมาก แต่ว่าที่นี่เขาทำแบบปีนง่ายมีจุดว่าแบบว่าตรงไหนต้องระวังนะแบบทาง slope นะแบบอะไรคือแบบ คือทำดีเวอร์แล้วที่จับอะไรอย่างเงี้ยก็แข็งแรงนะคะ คือแนะนำจริงๆใครอยากจะมาปีนผาสำหรับมือใหม่ก็อันเนี้ยแหละ ปีนผาแบบ มีบันไดนะคะคือเด็กๆก็มาได้เนาะเด็กประถมอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้นะคะจะเป็นปล่องภูเขาไฟที่ดับสนิทไปแล้วนะคะ แล้วก็ตอนที่ยืนอยู่จุดเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเย็นสบายมากๆ อาจจะเป็นเพราะว่าเรายืนอยู่ข้างล่างด้วยแล้วก็ใกล้ๆปากถ้ำด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเราอ่านภาษาจีนไม่ออกนะคะ เราก็เลยเห็นป้ายนี้แล้วก็สงสัยว่ามันคืออะไรก็เลยทำการถ่ายรูปแล้วก็ให้ Google Translate แปลให้นะคะ เหมือนเขาเขียนประมาณว่าตรงเนี้ยเป็นหลุมไฟที่ลึก 69 เมตร something
อ้วกกูจะบ้าคนจีนลูกแบบล้างขี้ล้างลูก เปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วทิ้งบนพื้นมาก โอ้ยห้องน้ำเกือบจะสะอาดแล้วไม่มีคนจีนเข้ามา แล้วนางก็เอาลูกไปล้างก้นตรงซิงค์ล้างมือกูจะอ้วกแล้วเอาไม่รู้ว่าเขาจะเก็บไหมนะเขาอะทิ้งผ้าอ้อมที่เลอะไว้ข้างล่างแล้วพ่อแม่ก็เข้ามาช่วยล้างกันล้าง กูจะบ้ากูเห็นแล้วกูแบบ ทำใจว่ะไอ้มึงคนจีน เสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเดินครบหรือไม่แต่ว่า ลองเดินวนอยู่แล้วมันก็มีแค่จุดข้างล่างกับจุดข้างบนก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ นึกว่าที่นี่จะใช้เวลาเยอะแล้วก็นานเนี่ยจริงๆประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เดินเสร็จหมดแล้วนะคะ สวัสดีครับ จะทำอะไรจะทำอะไร ทำไมจะทำอะไร ว้าย จะทำอะไร นี่นะคะทุกคนแล้วก็มาถึงห้าง เพื่อจะมากินข้าวกันแล้วนะคะ มันเป็น feel แบบพลาซ่ามันไม่ใช่ห้างละนะทุกคนจะมากินข่าวยื้อก็คือปลาย่างนะคะ เฮ้ยร้านนี้น่าจะเด็ดนะทุกคนคนเยอะมาก คนเยอะมากค่ะ
สรุปเมนูนี้ก็คือปลาย่างที่เอามาตุ๋นในหม้อไฟอีกทีแล้วก็ใส่พริกที่คล้ายๆรสชาติหม่าล่ากินกับเต้าหู้คืออร่อยมากๆ
ตรงนี้เป็นจุดแบบให้บริการตัวเองนะคะ
หลังกินเสร็จลูกพี่ลูกน้องแล้วก็พี่สะใภ้ก็พาเราไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะริมแม่น้ำนะคะ ตรงนี้คือวิวระหว่างทางที่กำลังจะไปค่ะ ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะคะ เรามีความรู้สึกว่าวิวสะพานแขวนตรงเนี้ยคล้ายๆสะพานพระราม 8ที่กรุงเทพเลย ส่วนนี้นะคะมีชื่อว่าชื่อจี้กงหยวนหรือว่า Century Park นั่นเองก็เป็นสวนที่กว้างใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็มีคนมาเดินเยอะแม้จะเป็นตอนกลางคืนก็ตาม อยากจะบอกว่าลมพัดเย็นสบายสุดๆ และไฮไลท์ที่ทุกคนต้องมาเลยนะคะ นั่นก็คือการเข้าชมห้องสมุดสุดเก๋ดีไซน์ล้ำสมัยที่ภายนอกและภายในอาคารของเขานะคะ จะมีความ unique มากๆ ถ้ามองจากภายนอกนะคะ ตัวอาคารเนี่ยมันจะมีดีไซน์คล้ายๆรูปหนอนเนาะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะ เราจะต้องทำการลงทะเบียนแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าให้เรียบร้อยก่อนเข้าไปนะคะ เนื่องจากว่าเขาจำกัดจำนวนคนเข้าต่อรอบเนาะ ซึ่งเราก็ให้ญาติเราทำให้นะคะ อยากจะบอกว่าที่เนี่ยมุมถ่ายรูปคือสวยมากๆ แล้วก็แบบมุมเก๋เยอะดี ซึ่งใครสายทำคอนเทนต์สายถ่ายรูปบอกเลยว่าต้องมาแน่นอนถึงจะไม่ได้มาอ่านหนังสือนะคะ แล้วบรรยากาศก็คือแบบสงบมาก นี่รู้สึกเลยว่าห้องสมุดอะเป็นที่ที่แบบคนจีนไม่เสียงดังที่สุดแล้วนะคะ ทุกคนคือเงียบ คือไม่เอะอะโวยวายเลย คือเข้าไปอะมีแต่คนนั่งอ่านหนังสือจริงๆ แล้วเราอะก็ถ่ายรูปอยู่คนเดียวเท่าที่เราสังเกตเนาะ แล้วก็ที่นี่นะคะ เราว่าถ้ามาตอนกลางวันอะมันจะสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมี ตรงอาคารข้างบนนะคะ มันจะมีเส้นโค้งแล้วก็แบบมีหน้าต่างแบบแสงลอดทะลุออกมาได้นะคะ ถ้ามาตอนกลางคืนตอนเย็นก็จะมูดอีกแบบหนึ่ง
ที่นี่จะเปิดเฉพาะวันอังคารถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าที่นี่มาซ้ำแน่นอน
ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม 10แล้วนะคะทุกคน แต่คนยังเต็มสวนสาธารณะอยู่ คนที่นี่ก็คือแบบมาเดินเล่น มีคู่รัก มีเด็ก มีครอบครัวนะคะ มาเดินเล่นกันแถวนี้เนาะ แบบ feel แบบเดินเล่นริมน้ำนะคะ ก็บรรยากาศดีมาก แล้วก็มีห้องสมุดกับ ห้องสมุดที่บอกนะคะ ที่เป็นตึกรูปทรงแปลกๆอย่างนี้ ที่เราได้รูปแล้วก็วิดีโอมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเดินไปตามทาง คือมันเป็นทางแบบยาวๆเลยทุกคนอย่างเงี้ย คือดีมาก คนช่วยด้วยค่ะ ถามห้องน้ำ เขาบอกหลี่เมี่ยน หลี่เมี่ยนคือตรงไหนวะ กูไม่เห็นแล้วไม่ซื้อโชหรืออะไรไม่รู้ว่ากูฟังไม่ออก แปลว่าอะไรเขาก็ชี้ข้างหน้าข้างหน้า ไอ้ตรงที่ไปถ่ายรูปเมื่อกี้ มีเว้ยกูปวดฉี่ไอ้
และแล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ กับ vlog 1 วันในประเทศจีนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ฟังเราบ่นแล้วก็ดูจนจบนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์แล้วก็ติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปค่ะ